ตำรวจเร่งตามตัวโกมอผู้ประกอบการรถทัวร์ในภูเก็ตหลังถูกซัดทอดจ้างยิงบัสต่างจังหวัดเสียหายแล้ว สิบ คัน เหตุเสียผลประโยชน์ทางธุรกิจถูกแย่งงาน จากกรณีที่คนร้ายใช้ลูกเหล็กตะเวนยิงใส่รถทัวร์บริการนักท่องเที่ยว ป้ายทะเบียนต่างจังหวัดที่จอดรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้รับความเสียหาย เช่นกระจกแตกไปแล้ว สิบ คันนั้น หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนติดตามตัวคนร้าย จนสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้สองคนคือ นายภานุพงศ์ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลวิชิต และนายสรายุทธผู้ร่วมก่อเหตุ จับได้ที่ลานจอดรถในซอยหลวงพ่อเกื้อม ตำบลฉลองจังหวัดภูเก็ตพร้อมของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุเช่น หนังสติ๊ก ลูกเหล็ก รถจักรยานยนต์ จับได้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา วันนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจตรีสินเลิศสุขุม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต ได้แถลงผลการจับกุม และขยายผลหาตัวผู้จ้างวานว่าผู้ก่อเหตุได้ลงมือยิงรถทัวร์ทั้งหมด สี่ ครั้ง โดยครั้งแรกได้ก่อเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ที่บริเวณปั๊มเชลสาขาสปัม จำนวน สอง คัน เป็นรถทัวร์ของบริษัทเฟิร์ส วันที่ สอง พฤศจิกายน ที่บริเวณห้างซุปเปอร์ชิปสาขาใหญ่ จำนวน สอง คัน เป็นรถทัวร์ของบริษัทเฉลิมพัฒน์ ครั้งที่สาม เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ที่ลานจอดรถทัวร์ในซอยป่าลาย จำนวน สอง คัน เป็นรถทัวร์ของบริษัทเฟิร์ส และครั้งที่สี่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ลานจอดรถทัวร์ตรงข้ามวัดฉลอง จำนวน สี่ คัน เป็นรถทัวร์ของบริษัทอันดามันโลตัส โดยผู้ต้องหาให้การว่าได้รับการติดต่อว่าจ้างจากโกมอ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรถทัวร์นำเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ให้ไปทำให้รถทัวร์ของบริษัทเฉลิมพัฒน์ บริษัทเฟิร์ส และบริษัทอันดามันโลตัส ได้รับความเสียหาย จะได้รับค่าจ้างคันละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งผู้ต้องหาได้รับเงินค่าจ้างจากการทำให้รถทัวร์เสียหาย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดย หนึ่งพัน บาทนั้นเป็นค่าสินน้ำใจ และลูกเหล็กที่ใช้ยิงรถทัวร์ โกมอเป็นผู้จัดหามาให้ และในส่วนของโกมอผู้ว่าจ้างนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ตติดตามจับกุมตัวต่อไป ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตกล่าวอีกว่า การว่าจ้างให้ยิงรถทัวร์ป้ายทะเบียนต่างจังหวัดในครั้งนี้ เกิดจากโกมอซึ่งประกอบธุรกิจรถทัวร์นำเที่ยว อยู่ในจังหวัดภูเก็ตเสียผลประโยชน์ทางธุรกิจ จากที่รถทัวร์ต่างจังหวัดเข้ามาบริการนักท่องเที่ยวในพื้นที่ เนื่องจากขณะนี้การท่องเที่ยวของภูเก็ตกำลังเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่น บางครั้งทำให้รถที่มีอยู่ในพื้นที่ไม่เพียงพอ และรถบางคันคุณภาพไม่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ จึงจำเป็นต้องนำรถจากต่างจังหวัดเข้ามา ด้านผู้ประกอบการรถทัวร์ที่ได้รับความเสียหาย นายบรรจงคุณาพรมผู้จัดการบริษัทเฉลิมพัฒน์ทรานสปอร์ตจำกัดกล่าวว่า รถทัวร์ของบริษัทได้รับความเสียหายสองคัน จากกระจกแตก ซึ่งได้เข้ามาให้บริการที่ภูเก็ตเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยบริษัททัวร์รัสเซียจากพัทยา ได้ว่าจ้างให้มารับนักท่องเที่ยวรัสเซียที่ภูเก็ตจำนวน สิบ คันเป็นเวลา หก เดือน โดยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาอะไร ไม่เคยถูกข่มขู่จากใคร จนมาเกิดเหตุ และจะยังคงให้บริการในภูเก็ตต่อไปจนครบสัญญาจ้าง